สำหรับวันนี้ที่ทุกคนได้ทำการเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะครับ ก็ผมมีร้าน Robux เรทดีมาแนะนำนะครับผมชื่อว่าร้านไทยบอกนั่นเองนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ร้านไทยบอกนั่นเองครับผมร้านไทยบอกนี่อยากจะบอกเลยครับว่า rate 5นะฮะคือเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ rate 6ถึง9เป็น ID Pass ถ้าใครอยากจะเติมนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม ถ้าหากว่าตัวคุณไม่มี Robux ในตอนนี้ผมให้เวลาคุณ3วิในการเติมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยหากคุณกำลังมองหาร้านที่ชัวร์ป้าบและมี rate ดีมากมายทั้งชัวร์ rate ทั้งชัวร์ออนไลน์สามารถไปเติมได้ที่ยูมารุบัคช็อปนั่นเองนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเด้อ
หากท่านผู้เจริญท่านใดกำลังหาร้านสุด Exclusive ที่สามารถรับฟาร์มได้อย่างดีและมั่นใจเชื่อถือ ฉันขอแนะนำร้าน Edit Best Shop ร้านคุณภาพดีดีๆที่สามารถรับฟาร์มทุกอย่าง อาทิเช่น Map Shinobi Rise 2 Roblox Blox Fruits Roku เป็นต้น ถ้าใครอยากจะมาฟาร์มหรือจ้างฟาร์ม แนะนำร้าน Edit Best Shop เลยนะครับผมเพราะว่าร้าน Edit Best Shop เนี่ยคือ rate ดีแล้วก็มีเพจติดตามคนถึงจะหมื่นคนแล้วนะครับถ้าใครอยากจะรับฟาร์มก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปเลยนะครับผม เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผลปีศาจอยากได้อะอยากได้อยากโดนว่ะขอซื้อหน่อยละกันเดี๋ยวดูก่อนว่าผลปีศาจไหนมันราคาแพงสุดอู้1,200 Robux กูมันแพงขนาดนี้แล้วกูจะซื้อที่ไหนวะเนี่ยหากคุณกำลังหาร้านที่รับกดผลมากมายแล้วครับถูกเลยนะครับผมร้านกดผลนะเพียงแค่ร้านนี้นะผมร้าน Choco Store นะครับสามารถรับกดผลได้นะครับราคาโคตรถูกนะครับแล้วก็ร้านเติม Robux ระบบกลุ่ม ID Pass นะครับราคาโคตรถูกเลยเดียวนะครับ rate 6ถึง7เลยนะครับผมถ้าใครอยากจะได้ลิงก์หรือว่าได้ร้านนี้ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับ
โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่ผมเลยนะครับ NEO GAMING นะฮะซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนผมก็มาอยู่ในเกม King Piece อีกแล้วนะครับเป็น EP ที่ประมาณ7หรือ8ไม่รู้นะครับ ก็เยอะมากๆเลยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาทำคลิปที่เรียกได้ว่าเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยเรียกร้องมากเลยนะครับเป็นคลิปที่ทุกคนเนี่ยพิมพ์มาในคอมเมนต์ในคลิปใหม่เนี่ยเยอะมากนะครับเป็น100กว่าคอมเมนต์เลยนะถ้าให้ผมนับเนี่ยถึงน่าจะถึงแหละนะครับเพราะว่ามันเยอะมาก ทุกคนอยากเห็น skill ผลปีศาจของ skill ใหม่ของผลด้านเองนะครับผมนะ ซึ่งผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าผมอ่ะมันต้องไปลงดันนะครับ แต่ว่าผมจะตัดในคลิปตอนที่ผมไป stream แล้วก็เอามาลงดันให้ดูแล้วกันนะครับผมนะ ก็ถ้าใครอยากจะดูเดี๋ยวผมจะเริ่มให้เลยนะครับผมโอเคนะไปดูได้เลยนะครับ นะก็โอเคนะครับ ทุกคนดูเสร็จแล้วเป็นกันบ้างนะครับ ก็นะฮะเดี๋ยวจะมีอย่างนะครับ ก็คือเกมตอนนี้นะครับเกม King Piece นะครับผมได้ทำการเขาเรียกได้ว่าได้ทำการแบบ ให้โฆษณากิลตัวเองนะครับ ก็คือมันจะเป็นระบบใหม่เข้ามานะ ซึ่งอยู่ใน Discord ของเกมนะครับ ซึ่งมันจะให้โฆษณากิลตัวเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะแบบไปหาแบบตีนหาแบบอะไรแบบอยากเข้าอยากสู้กิลหรือว่าอยาก war clan อะไรมานี้ก็เข้าในดิสได้นะครับ เดี๋ยวพี่จะพาไปดูเลยนะครับผมโอเคท่านผู้ชมไปกันเลยนะฮะนี่เลยนะครับก็จะเป็นช่องใหม่ที่ชื่อว่า Guildless Party as v City นะครับก็จะเป็นความทุกข์ยากของกิลก็คือจะให้ทุกคนเนี่ยมาฝากกิลได้นะครับ แล้วก็ ให้เราเนี่ยนะครับเอาคนเข้ากิลด์หรือว่าอะไรได้นะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยฝากข้อความหรือว่าอะไรไว้ในกิลด์นะครับก็แปะลิงก์ไว้ได้นะครับโอเคมานี้นะครับผมนะก็เขียนไว้ว่าอยากจะได้อะไรก็เขียนไปนะครับเพราะว่ากิลด์นี้ก็เขาให้เปิดเป็นสาธารณะก็ทุกคนสามารถพิมพ์ได้หมดนะครับผมโอเคนะแล้วก็อย่างนึงนะครับก็คืออัปเดตใหม่นะครับน่าจะมาไม่เกินเดือนนี้นะครับไม่ก็เดือนหน้าแน่นอนนะครับอาจจะมาก่อนปีใหม่หรือว่าหลังปีใหม่ก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาจะมาตอนไหนนะครับแต่ว่า King Piece เนี่ยที่ผมเคยบอกไปก็คืออัพไม่เกิน2เดือนนะครับหรือว่าช้าๆสุดเนี่ยคือ2เดือนขึ้นไปนะครับแต่ว่าไม่เกิน3เดือนเนาะถ้าทุกคนเนี่ยได้ดูอัปเดต King Piece นะทุกคนน่าจะรู้อยู่ดีแล้วนะครับว่ามันไม่เคยนานขนาดนั้นนะครับผมนะโอเคนะครับถ้าใครอยากจะให้มันอัปเดตเร็วๆก็กดไลค์คลิปนี้นะครับผมจะได้บอกพี่เบคนะครับผมทุยบ้ากูบอกเขาไม่ได้เขาไม่ว่างอยู่ตอนนี้เขาดูครับนะฮะก็ตอนนี้ก็นะครับผมก็อาจจะไม่ได้ลงคลิปบ้างนะครับคนดูก็ขอโทษด้วยละกันนะครับเพราะว่าพี่คอนเทนต์ตันนิดนึงนะครับเพราะว่าผมต้องเรียนนะคนดูแล้วมันแบบมันมีการผมท้อว่าเฮ้ยใครเรียนแบบอย่าลำบากกับเบอร์หนึ่งละกันนะครับน้องๆหนูๆนะก็นะครับเดี๋ยวอาจจะมา stream เนาะก็รอดูกันละกันนะครับเพราะว่าตอนนี้คืองานเยอะมากนะครับมันเป็น หัวเรื่องหัวต่อพี่นะครับผมโอเคนะฮะคนดูครับก็ท่านผู้ชมคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ผมด้วยละกันนะครับแต่คลิปนี้จบเร็วเกินไปก็ขอโทษด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายครับผม